สวัสดีครับ ผม journey with B นะครับ ไปครับ ไปกับ บี ครับ วันนี้เรามาบุกคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมนะครับ ใหญ่แค่ไหนครับ สามารถเอา Boeing 747 มาลงจอดที่รันเวย์คาเฟ่นี้ได้เลยแล้วครับ แล้วคาเฟ่นี้ยังมีน้ำตกแองการ่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในนครปฐมทุ่มทุนสร้าง100 กว่าล้านเลยนะครับ อลังการมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกกันเลยนะครับ ดูครับ ไม่ใช่เครื่องบินลำเดียวนะครับ มีทั้งหมด 3-4 ลำเลยนะครับ แถมยังมีเรือรบให้จอดชมบรรยากาศ แนวธรรมชาติ มีครบครันครับ เห็นไหมครับ ขนาดเราอยู่ตรงนี้เสียงน้ำตกเรายังได้ยินเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภายในกันเลยดีกว่าครับผม ไปดูครับว่าภายในจะอลังการมากแค่ไหนครับ
You whisper good morning so gently in my ear.
บรรยากาศภายในด้านล่างนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร
Coming back to you, baby.
ของกินนะครับ เป็นโซนร้านอาหารครับ ส่วนด้านบน
I'll soon be there.
จะเป็น โซนของคาเฟ่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปโซน ของคาเฟ่กันครับ
I'll soon be there.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู Boeing 747 นะครับ เราจะไปทานกาแฟด้านบนเลยครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปพร้อมกันครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ เราไปขึ้นไปด้านบนคาเฟ่กันเลยครับถึงแล้วนะครับ ทางขึ้น Boeing 747 คาเฟ่เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ โอ้ บาร์ข้างในนี่สวยงามมากครับ เขาบอกว่าการตกแต่งรวมบาร์ข้างในเนี่ยประมาณ 10 ล้านบาทครับ เป็นไงครับทุกคน เข้ามาภายในเหมือนอยู่ในเครื่องบินจริงๆเลยครับ สัมผัสแรกได้บรรยากาศและได้ฟีลมากครับ มีด้านล่างด้วยนะครับ แต่เราจะไปดูด้านล่างกัน โอ้ แต่ดูหน้าเครื่องบินครับ มาทานกาแฟด้านหน้าเครื่องบินเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินจริงๆครับ บรรยากาศก็จะสวยงามขนาดนี้เลยครับ ไปดูด้านในครับ มีด้านล่างด้วย โอ้ ออกแนวเหมือนนั่งยานอวกาศนะครับ ด้านใน โอ้ แต่ก็สวยดีครับ แต่เราไปดูด้านบนกันดีกว่าครับ ดูโดยรวมแล้วรู้สึกโอเคเลยครับ อารมณ์เหมือนอยู่ในเครื่องจริงๆครับ แล้วที่นี่สะอาดแล้วสดชื่น ตอนนี้เราอยู่ด้านท้ายเครื่องบิน Boeing 747 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกไปดูด้านนอกกันครับ บรรยากาศภายนอกครับนะครับ พาไปดูด้านหลังหางเครื่องบินกันครับ นี่ครับบรรยากาศภายนอกครับ โอ้ สวยงามมากครับ เป็นเครื่องบินที่สวยมาก และเป็นคาเฟ่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายนอกกันครับ บนเครื่องบินครับ เดี๋ยวเราจะให้เห็นมุมสูงนะครับ บรรยากาศภายนอกครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ ใครที่จะเอารถมานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถนั้น กว้าง สบาย โล่งมากครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ภายนอกคาเฟ่นะครับ รอบๆนอก ตอนนี้เรามาอยู่โซนด้านหน้าเครื่องบิน Boeing 747 นะครับ Boeing 747 นี่เขายกมาทั้งลำเลยนะครับ ไม่ตัดเลยนะครับ ความสวยงามและความดิบก็จะเหมือนอยู่บนเครื่องบิน จริงๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศครับ เป็นไงครับ มีสัตว์ด้วยครับร่มรื่นมากครับผมที่นี่เขาปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ดูครับ ไทยประยุกต์และสวนที่ล้ำสมัยนะครับ ควบคู่กันไป สไตล์ แปลกแหวกแนวดีครับผม เดี๋ยวเราเดินเล่นรอบๆคาเฟ่กันครับ คาเฟ่นี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ สะดวก สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือมีเวลาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เดินทางไม่ถึง100 โลครับ ถือว่าได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายครับ จะมา กับครอบครัวหรือมา biker ขับมอเตอร์ไซค์ออกทริปชิลๆก็ถือว่าโอเคครับเสาร์อาทิตย์ แล้วมาเจอบรรยากาศอย่างนี้ครับเนี่ยครับดูนะครับ เป็น คาเฟ่ที่ มีน้ำตกแองการ่าที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมครับ ดูครับอลังการมากแค่ไหนครับ เสียงน้ำได้ยินชัดเจน กับธรรมชาติ สถานที่โล่งๆ ลมเย็นๆ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แนะนำเลยครับผม วิวแบบนี้กับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ทั้งภายนอกและภายใน ถือว่า เหมาะสมจริงๆครับ สมคำล่ำลือจริงๆ คาเฟ่100 ล้าน แนะนำครับใครมาได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลาย เพราะเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ผมเดินทางมากัน2ลำด้วยกันครับวันนี้ เดินทางมาแค่ชั่วโมงนิดๆครับ ขับชิวๆแล้วมาได้เจอ ธรรมชาติน้ำตกที่ใหญ่มากและ เครื่องบิน หลายลำเลยครับ ถือว่าโอเคครับผม แล้วผมขอฝาก กดไลค์กดกระดิ่ง ติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ เป็นการให้กำลังใจกัน แล้วเป็นเรื่องราวของผมเองครับ เดี๋ยวจะมีการท่องเที่ยวหลายๆที่ หลายๆอย่างแหวกแนวกันไปครับ ช่วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับกับ background สวยๆอย่างนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP หน้าเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรกันฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ